แก้วเก็บอุณหภูมิGERM x COCA COLA ลิขสิทธิ์แท้ไซส์น่ารักเก็บอุณหภูมิทั้งร้อนและเย็นในราคาแค่หลักร้อยเอง นี่คือแก้วเก็บอุณหภูมิไซส์สุดน่ารักจาก GERM ครับ รุ่น GERM ซี ซี อาร์ Red ฮะที่ collab กับ COCA COLA ที่บอกได้เลยว่าไซส์ขนาดน่ารักมาก แถมยังเป็นแก้วสีแดงที่ดูเด่นสุดๆเลยครับ มาพร้อมกับขนาดความจุ สามร้อยเก้าสิบมิลลิลิตรครับ สามารถจะเก็บอุณหภูมิได้ทั้งร้อนแล้วก็เย็นฮะ ฝาแก้วก็เป็นสุญญากาศครับ แล้วก็มีฝาปิดในตัวฮะ กันในเรื่องของน้ำซึมน้ำหกได้เป็นอย่างดีครับ แถมมีแผ่นซิลิโคนที่ก้นแก้วด้วยฮะเอาไว้กันลื่นได้ด้วย แถมยังมีสายคล้องสุดน่ารักแถมมาให้ด้วยครับ เอาไว้พกพาได้สะดวกสะดวกฮะ ตัววัสดุแก้วก็ดูแข็งแรงครับ เพราะว่าเขาใช้เป็นสแตนเลสเกรด สามหนึ่งหก แอล ฮะ ที่ทนทั้งอุณหภูมิ การระเหย แล้วก็การกัดกร่อนครับ หมดปัญหาในเรื่องของกลิ่นหรือว่ารสชาติแปลกๆในแก้วครับ ที่ปลอดภัยต่อสุขภาพการดื่มของเราได้ดีเลย และก็ทำความสะอาดได้ง่ายครับ เพราะว่าปากแก้วเนี่ยกว้างมาก ใครที่ชอบใช้แก้วเก็บอุณหภูมิอยู่แล้วฮะ ต้องเก็บเลยครับกับไอเทมนี้ฮะ กับแก้วเก็บอุณหภูมิ GERM x COCA COLA ครับ ลิขสิทธิ์แท้ราคาแค่หลักร้อยเท่านั้นฮะ แถมยังเป็นรุ่น Limited Edition ด้วย ใครสนใจฮะ เดี๋ยวจะปักพิกัดเอาไว้ที่ด้านล่างนะครับ